เคยเป็นไหม รู้สึกว่ามีปัญหาหนักอกหนักใจกินไม่ได้ นอนไม่หลับ รู้สึกหัวใจว้าวุ่นอยู่ตลอดเวลา แต่คิดไม่ออกว่าปัญหานั้นคืออะไรกันแน่ แบบทดสอบที่จะเอามาฝากกันในวันนี้ จะช่วยสะท้อนปัญหาหนักอกที่คุณคิดไม่ตกว่าคืออะไร เผื่อให้คุณสามารถหาทางหนีทีไล่ เพื่อหาทางแก้ปัญหาให้กับปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ให้เพื่อนๆเลือกวงกลมสุริยะที่คุณคิดว่าสวยที่สุด แล้วไปฟังคำตอบกันได้เลย วงกลมสุริยะที่หนึ่ง ตลอดชีวิตของคุณ คุณมีเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะหยิบจับอะไรก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวังเลย จนกลัวว่าตัวเองจะไปไม่ถึงเป้าหมายเรื่องการงานที่เคยวางเอาไว้นะสิ หรือลึกๆ คุณอาจจะกลัวเรื่องการเลิกออฟ การถูกไล่ออก หรือการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานที่กระทันหัน แล้วคุณก็เก็บงำความรู้สึกหนักใจนั้นเอาไว้ ไม่กล้าบอกใคร จนกลายเป็นปัญหาหนักอกที่คุณคิดไม่ตกเลยว่าต้องทำอย่างไร วงกลมสุริยะที่สอง สิ่งสำคัญในชีวิตของคุณคือความรัก แต่ดูเหมือนช่วงนี้ดวงความรักของคุณจะถดถอยหรือคุณอาจจะกำลังรู้สึกว่าไม่มีโชคเรื่องความรักเอาเสียเลย คุณอาจจะเพิ่งเลิกลากับคนรักหรือถูกปฏิเสธความรักมา จนคุณรู้สึกว่านั่นคือปัญหาที่คุณหาทางออกไม่เจอ คุณไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนขี้เหร่หรือนิสัยไม่ดีเลย แต่ทำไมเรื่องความรักถึงเป็นเรื่องที่คุณไม่เคยประสบความสำเร็จเลย นี่เป็นปัญหาหนักอกหนักใจที่คุณอยากปลดแอกจากมันเสียที วงกลมสุริยะที่สาม คุณไม่เคยคิดว่าอะไรสำคัญนอกจากตัวเอง คุณจึงทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ให้กับตัวเอง ทั้งการเติมความรู้ให้ตัวเอง ทั้งการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองและสุขภาพจิตอยู่เสมอ แต่ไม่รู้ทำไมช่วงที่ผ่านมา คุณล้มป่วยบ่อย จนคุณท้อเข้าออกโรงพยาบาล จนแทบจะกลายเป็นบ้านหลังที่สอง จนอดที่จะกังวลไม่ได้และกลายเป็นปัญหาหนักอกที่คุณไม่รู้จะเขย่ามันออกจากใจได้อย่างไร เพราะใจหนึ่งก็กลัวเหลือเกินว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่คุณไม่อยากให้เกิด หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน